เราก็มาดูเกี่ยวกับเรื่อง จี ดี พี กันหน่อยดีไหมนะครับเพราะว่าเมื่อวานนั้นธนาคารโลกก็พูดไปแล้วครับว่าในที่สุดก็ต้องมีการตัดสินใจเนี่ยลดเป้า จี ดี พี และเป็นการลดลงมาถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะถือว่าลดแรงลดเร็วแล้วก็มากกว่าที่หลายคนอาจจะคิดด้วยซ้ำไปนะครับในการลดมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือตอนแรกธนาคารโลกตั้งประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเสร็จแล้วก็กดลงมาเหลือที่ประมาณแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ตัดสินใจลดเป้า จี ดี พี ประเทศไทยลงมาอีกเหมือนกันนะครับมาดูเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองตรงนี้กันนิดหนึ่ง เศรษฐกิจประเทศไทยในขณะนี้นี่นะครับหลังจากที่ปีที่แล้วติดลบไปและปีนี้ทำท่าว่าจะฟื้นแต่ดูสัญญาณและเป็นไปได้ยากและล่าสุดก็คืออีกหนึ่งค่ายธนาคารหั่น จี ดี พี ไทยแตะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นไม่ใช่ที่ไหนไกลเลยนะครับ K-Bank หรือว่าธนาคารกสิกรไทยนะฮะเดิมที่กสิกรไทยเนี่ยเขามองว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะขยายอยู่ตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เขามอง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นตัวเลขที่เขาหดลงมาแล้วนะฮะเพราะก่อนหน้านี้เขามองสองกว่าสิ่งที่เขามองมาก่อนหน้านี้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ด้วยความหวังหลายอย่าง ต้องย้ำว่าด้วยความหวังหลายอย่างที่เป็นความหวังในการพูดตรงๆฮะหิ้วปีกเศรษฐกิจไทยเอาไว้ ไม่ให้ปีกมันตกต่ำไปกว่านี้เพราะในขณะนี้ปีกนั้นอ่อนแรงจนกว่าที่จะกระพือปีกทำให้ จี ดี พี นั้นมุ่งขึ้นไปได้ นะฮะแม้ว่าตอนนี้หน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังไม่ว่าจะเป็นทั้งอะไรฮะสภาพัฒน์ก็แล้วแต่นะครับก็ยังไม่ได้ประกาศเกี่ยวกับตัวเลขของ จี ดี พี ประเทศไทยตอนนี้หน่วยงานของทางภาครัฐก็จะมุ่งไปด้วยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ต้องเรียกว่าเป็น จี ดี พี ทิปอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ตอนนี้หลายสำนักที่เป็นทั้งภาคเอกชนทั้งในและต่างประเทศองค์กรชั้นนำระดับเศรษฐกิจระดับโลกต่างก็ฟันธงกันหมดมาแล้วครับต่ำสองหมดเลยนะฮะวันนี้ K-Bank กสิกรไทยหดจาก หนึ่งจุดแปด เหลือ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ การลงมาเหลือ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็ต้องมีเหตุผลที่เขาชั่งน้ำหนักว่าใส่เข้าไปในตัวคิดคำนวณของเขา การที่เขาลงมาอย่างนี้ก็เพราะว่าหนึ่งเห็นไหมฮะเนื่องจากว่าโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดในปัจจุบันรอบที่สามมุมมองของแบงก์กสิกรไทยก็บอกว่ามันมีความรุนแรงกว่าที่เคยประเมินเขาขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะฮะมีความรุนแรงกว่าที่เคยประเมิน เพราะฉะนั้นความรุนแรงที่เคยกว่าประเมินนั่นหมายความว่ากสิกรไทยมองว่ามันไปกระทบถึงระบบสาธารณสุขของประเทศไทยกำลังเข้าหาข้อจำกัดอย่างเต็มที่อยู่แล้ว บางค่ายก็บอกว่าล่มมาแล้วบางค่ายก็บอกว่าอันตรายแล้วส่วนค่ายนี้ก็บอกว่า เจอข้อจำกัดอย่างเต็มที่เข้าไปแล้ว จากปัจจัยแรกคือความรุนแรงเกินกว่าที่ประเมินนะครับประเด็นที่สองก็คือว่าขณะนี้เนี่ยนะครับยิ่งมาเจอกับมาตรการระหว่างทาง ซึ่งแน่นอนก็ว่าทุกค่ายอาจจะไม่ได้นึกถึงหรอกว่ามันจะมีการประกาศล็อกดาวน์หรือกึ่งล็อกดาวน์เกิดขึ้น ล็อกดาวน์เต็มตัวแบบตอนมีนาหกสามไม่น่ามี แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้คาดหวังว่าเมื่อไม่น่ามีก็ไม่น่าจะมีกึ่งล็อกดาวน์เกิดขึ้นแต่สุดท้ายก็มีกึ่งล็อกดาวน์ครับนี่เราเข้ามาที่ไหนละสิบสอง สาม สี่ สิบห้า สิบหกนี่เราได้เข้ามาถึงห้าวันในสิบสี่วันที่มีประกาศกึ่งล็อกดาวน์เกิดขึ้นในสิบจังหวัด แล้วก็มีใส่เคอร์ฟิวเข้าไปอีกนะฮะในขณะเดียวกันพอมันใส่ปัจจัยตัวนี้เข้าไปท่านผู้ชมก็จะเห็นใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหอการค้าไทยไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็เคาะตัวเลขเลยว่าสิบสี่วันเนี่ยเสียหายขั้นต่ำ ห้าหมื่น ล้านสูงสุดมีไปถึงเกือบ หนึ่งแสน ล้าน พอมองต่อไปอีกก็จะพบว่า หนึ่ง สอง สาม ไอ้ตัวที่สามคืออะไรครับการฉีดวัคซีนในประเทศไทยซึ่งยังคงฉีดอยู่ในอัตราที่ก็พยายามเร่งจริงๆนะฮะแต่มันก็ยังคงอยู่ในอัตราที่ช้าจริงๆครับและยิ่งมาเจอข่าวเมื่อเช้านี้บอกว่า หกสิบเอ็ด ล้านโดสแอสตราเซเนกาไม่เข้าไทยตามสัญญาธันวาหกสี่แต่จะไปโผล่พฤษภาหกห้านั่นก็เป็นความหวังที่หลายคนบอกว่าเป็นอย่างที่ต่อไปฮะบางคนก็บอกไม่ได้หวังบางคนก็คือผิดหวังหรือบางคนก็บอกไม่ได้คาดบางคนก็บอกว่าตามคาดนี่นะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าเมื่อ ตัวหนักๆมันถ่วงหมดเลย และจะไปปลดล็อกกำลังซื้อเกิดขึ้นในแต่ละ เครื่องมือเศรษฐกิจได้อย่างไร เช่นการบริโภคภาคเอกชน หรือกำลังซื้อของภาคเอกชนหรือการบริโภคของประชาชนหรือกำลังซื้อของภาคประชาชน อย่าลืมก็ว่าตอนนี้ตัวถ่วงมันทำให้เกิดภาวะหนี้ของครัวเรือนขึ้นไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว และสัญญาณล่าสุดที่ออกมาชัดเจนก็คือว่ากลุ่มธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของปิดกึ่งล็อก และเคอร์ฟิวอะไรครับธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเครื่องดื่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนกลางคืน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องค้าปลีกเพราะตอนนี้ห้างปิดนะฮะจะมีแต่ส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายได้เท่านั้น และสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่ามันมาเจอกับมาตรการในการกระตุกเข้ากระตุกออกหมายความว่าไงทราบไหมมาตรการที่ต้องมีการปิดตลาดบ้างปิดตรงนู้นบ้างปิดตรงนี้บ้างเพราะเจอคลัสเตอร์อย่างนั้นจะมีการปิดเจ็ดวันปิดสิบสี่วันแล้วกลับมาเปิดใหม่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะถูกปิดอีกหรือเปล่านี่คือมาตรการว่า on and off ซึ่งก็จะถูกฉุดกำลังซื้อตรงนี้เหมือนกัน ยิ่งเจอเครื่องยนต์ท่องเที่ยวแม้ว่าตอนนี้ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะถือว่าผ่านในระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะมาถึงวันนี้สิบหกวันแล้วยอดที่ติดตามเกณฑ์ที่สบคบอกว่าจะต้องยกเลิกของมาตรการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็ถือว่าไม่เข้าข่ายเข้าไปต่อ ยิ่งเมื่อวานนี้นะครับสมุยพลัสโมเดลเปิดแล้ววันนี้ก็เชื่อว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างต่างประเทศเนี่ยตามที่ยืนยันมากับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ว่าน่าจะเข้าหลังจากเมื่อวานนี้เป็นชาวต่างชาติส่วนหนึ่งก็เป็นสื่อมวลชนต่างชาติที่เชิญมาทำข่าวนะฮะ ดูแล้วนี่นะครับ ค่ายกสิกรไทยก็บอกว่าในปีหกสี่จำนวนเที่ยวต่างชาติปีหกสี่จะเหลือแค่ สองแสนห้าหมื่น ถึง หกแสนห้าหมื่น คนจากเดิมที่เขาเคยมองว่าจะต้องถึงล้านสองแสนคน ก็เป็นเพราะว่าเรากำลังเจอการระบาดรอบสามที่แรงและเร็วอย่างมากๆและสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าอะไรทราบไหมฮะอย่าลืมนะครับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียน และเราอยู่ในพื้นที่อาเซียนขณะนี้ถูกจับตามองทั่วโลกว่ามีอัตราของการติดเชื้อระบาดในแต่ละประเทศของสมาชิกอาเซียนเร็วและน่ากลัวและเป็นสถิติเป็นประวัติการณ์อย่างน่ากังวลอย่างมากๆดังนั้นค่ายนี้จึงตัดสินใจหั่นตัวเลข จี ดี พี ลงมาเหลือเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความที่ เหนื่อยจริงๆนะฮะสำหรับสถานการณ์ดูเหมือนว่ามันยังไม่มีปัจจัยบวกเนี่ยเข้ามาเสริมกับการแก้เกมเศรษฐกิจของไทยในขณะนี้เลยนะครับ